สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม KurtzPel part ที่อะไรไม่รู้ไม่เราชาร์จรับเจอกันเลย
All right, I'm ready.
โอเคครับ วันนี้ผมไปท้าเขานะพูดง่ายๆว่าไม่ใช่เขาท้าผมนะผมท้าเขา เข้าใจเข้าใจตรงกันใช่ไหมครับเอ๊ะทำไมเขายืนเฉย อะไรเนี่ยผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยี่สิบปีอะไรครับน้อง พี่ทำยังไม่แค่ปีเดียวอยู่เลยเฮ้ยไม่จริงเฮ้ย ช่างเก่งยิ่งนัก
You just wait and see.
ยี่สิบปี ช่างกล้ายี่สิบปี อ่ะเอาจริงละเอาจริงละไม่พิมพ์ละ ไม่กล้าเข้า
Huh?
เอ้าพลาดพลาด
Again!
แหมคนนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคนนี้ดาบอย่างเก่งแฮะ สูตรนี้เขาเรียกว่าสูตรกวน ไม่บอกกวนเลย สูตรเนี้ยกวนมากเลยครับ ถึง damage จะไม่มากแต่ เนี่ยกด shift รัวๆเลยนะเนี่ย ผมกด shift รัวๆนะเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะ เฮ้ยไม่จริง เนี่ยเขาเล่นนะพูดง่ายว่าเขาไม่ใช่ว่าพูดง่ายว่าไม่ใช่เขาเอาผมไม่ได้นะเขาทำเป็นเล่นครับ เฮ้ยเอาจริงสิวะเจ้าหนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เนี่ยเขาหยอกผมเล่นครับ เขาหยอกผมเล่นครับ ดูสิ ช่างกล้า เอาเสือก เราเสือกไปกด
You just wait and see.
เนี่ยเขายั่วผมเล่นครับ เออ เฮ้ย เขายั่วผมเล่นหรือนี่ ไม่น่าไปท้านะคนนี้ แฟนคลับเราตัวปลอม เอฟ ซี ตัวปลอมบอกเราทำมายี่สิบปี
Not even close.
เอฟ ซี ตัวปลอม เราไม่นับ อ่า
Not a chance. Not so fast.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
Not yet.
จะหนีออกนอกประเทศก็ไม่ได้ ปล่อยผมไปเถอะ จะออกนอกประเทศก็ไม่ได้ครับ <laughs> ตีกันเดียว เอา
It's not over yet.
จริงสิเออ เอาจริงสิ โอเคอะไรแล้วคราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้นายไปแล้ว
Again.
เอาจริงอะไรไร้สาระ นายโกหกเรา นายจะเอาจริงนายโกหกเรา นายเอาจริงสิแน่จริงอ่ะ อันนี้ ฉันรู้ว่านายหยอกข้า เฮ้ยเฮ้ย จริงๆแล้วผมก็แค่ ช่างกล้า เนี่ย สุดยอดเลยแฮะ ใครสนใจสเต็ปนี้ก็ดูสเต็ปเข้าไปครับ อย่าห้ามมาสนใจผมเลยเดี๋ยวผมจะใช้วิชาต้องต้องห้าม ใช้ไม่ได้แล้ววิชาต้องห้าม โอ้ เอาจริง มาตามผมเอาจริงบ้างเมื่อกี้ผมหยอกเย้าไงผมหยอกเย้าเขาเล่น เนี่ยเก่งจริงนะ เนี่ยใคร ง่ายคุณดูสเต็ปนี้เอานะมันเป็นสเต็ปที่ง่ายๆแต่ หยุดได้ หยุดสายหมัดได้ ทำไมคนนี้เขาไม่พิมพ์สอนอะไรผมบ้างวะเนี่ย
It's not bad. Huh?
ทำไมคุณไม่พิมพ์สอนอะไรผมบ้างเนี่ยคนคนนี้เออบอกว่าดาบใหญ่ก็หยุดหมัดได้ครับอะไรนั้นพี่เออ
You just wait and
พี่คนนี้จะดีใจเลยอะไรอย่างนั้น แต่คุณไม่บอกอะไรเลยคุณแฟนคลับผมตัวจริงวะเนี่ยแฟนคลับผมตัวจริงแต่แกล้งหลอกผมแค่นี้
Not so again.
นี่นี่นี่ เขามีอันตีครับ
Let's go. Huh?
เฮ้ยไม่จริงกดที่ขวาแล้วแท้ๆ เดี๋ยว ตะกี้หนูทำอะไรครับ ขอใช้วิชาต้องห้ามได้ไหม
It's not bad. Not so fast.
เฮ้ย มามาเอาใหม่เอาใหม่ มามาจริงแล้วจริงแล้วนี่แหละจริงๆของจริงแล้ว <laughs> กลัวกลัวเหรอเฮ้ยเนี่ย step เขาง่ายๆเลยนะ คุณก็แค่ up skill ไอตัวฟาดพื้นให้มึน step เขาง่ายมากเลยนะดูดิ <laughs> กลัวเทพ มันไส้ อย่าให้รู้ มันไส้ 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 เนี่ยเขาเป็น step ง่ายๆนะแต่เขาหยุดผมได้อะ เขาเป็น step ง่ายๆแต่เขาหยุดผมได้ผมชอบนะ เออคอมเมนต์บอกอะไรผมบ้างดีที่หลังอ่ะ
Not yet. Not so fast.
เอ้ย เดี๋ยว คอมเมนต์อะไรผมบ้างนะคุณคนนี้เออว่าวิธีแก้อะไรนู่นเนี่ยดาบใหญ่เขาแก้ได้ไม่เห็นมีใครพูด เขาหมวกมาจากไหนแว่นตาจากไหนเท่ดีเออชอบครับ ในความจริง ก็คอมเมนต์บอกได้นะอะไรเนี่ยผมติดตามช่องพี่มายี่สิบปีไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ หรือเข้ามาแค่กวนผมเล่นๆ เอาเลยครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย